นะครัสถานการแบบนี้เนี่ยผมเรียนย้านะอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ทางออกของมันก็จะมี2ทางคือ1 Hard Power หรือซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวก็คงจะมีการประกาศกฎในการศึกแล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ซอฟต์พาวเวออาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิยธรรมแต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น,น้อนๆเรื่องการเจราจาระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรปรากฏว่าการเจราจาสิ้นสุดลงการหยุดยิงสิ้นสุดลงแต่ปรากฏว่าทั้งประชาชนและสื่อมวลชนนะครับไม่ไว้ใจรัฐบาลนะครับของอิงที่มีรักษาการชื่อภูมิธรรมเวชุวะชัย ม่มาจากไหนแม่มาจากไหนะแม่มาทำอะไรครับแม่อยากบอกอะไรเขาครับเป็นญาติคนเป็นญาติพวกญาติที่อพยพมาจากกัมพูชาค่ะซีเกมค่ะแม่อยากบอกอะไรเขา่มาทำค่ว่าเพื่อนเขาทำไมถึงถึงจังมาฆ่าคนไทยถึงมานบอมคนไทยถึงมาระเบิดคนไทยคร่บคนไทยค่ะ

ดาคัพเพอร์เดนนี่ค่ะดาถามมากเมื่อเขาเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมถึงให้เพื่อนทำมาฆ่าคนไทยค่ะพี่พี่มาจากที่ไหนคะที่เป็นคนอุบลไหมครับค่าคนอุบลค่ะเพราะว่าญาติอุทยมมาเยอะเลยที่ตามมาแต่ไม่ไม่ค่ะแต่ญาติของเรามาค่ะเลยเห็นเสียใจแล้วเสียใจกันมากค่ะญาติอุทยมมาจากไหนคะจากกันทะลักค่ะจากที่ที่ที่ข้าบอมนี่แหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาก็ออกมา เพราะว่าอยากถามเขาทำไมเขาเป็นเพื่อนกันทำไมถึงถึงทำให้เพื่อนกันมาตามกับคนไทยอย่างนี้แล้วความเดือดร้อนค่ะสงสารยากค่ะตัวคนเนี่ยต้องห่วงบ้านหลวงจ้างระบางก็มีค่ะแล้วความเดือดร้อนที่นี่ได้รับกระทบหรือว่าครอบครัวหรือครอบครัวเพื่อนค่ะยากค่ะรับเป็นคนไทยแล้วก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะชุดดํายาคือเราคือคนไทยทำไมข้าเขมีตะลักเหมียงไทยด้วยที่อยากให้คุณตั้งเสียงเขาช่วยมาเขาช่วยมาเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขา ทขาไม่ได้ช่วยคนไทยเขาเขาไม่ช่วยค่ะก็มิตรของเราจะช่วยกันเองค่ะเราให้กำลังใจทหารอย่างเดียวค่ะที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้ค่ะ่สงเสสียยงงอนไไปัรางก็ได้แค่นี้ค่ะเขาไม่ฟังค่ะเสียงยากกว่านี้เขายังไม่ฟังแค่เสียงเดียวเขาไม่ฟังเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะ ต้องยิงให้ไปไปเป็คนยิงก่ไนะปไปอีกยิงกไเลยยิงกไ แล้วพี่แดนเย็นเขาจบแล้วพี่เขาจบแล้วแดนเย็นพี่อยากให้ทุกท่านแบบเป็นกระบอกเสียงเต็มใจประชาชนทุกคนนะคะว่าพวกเราจะปวดจริงๆครับผมค่ะอันนี้อ้อนวอนวิงวอนเลยใช่ไหมครับวิงวอนค่ะบอบอให้พี่พูดภาษาคาเมนไหมคะลอกจี้ค่ะยกภาษาชนหรือเปล่านี่พี่ชนพูดพี่เป็นพี่เป็นคนไทยค่ะพี่คนไทยพูดภาษาเขมรได้พี่อยากจะบอกเลยบ๊อบบออิงอิงนะกทำไมเทินจังนะโอนโอนเทินจังนะ อ้อประชาชนเออชื่อจับคลังนะโอนประชาชนทุกคนเจ็บปวดกับการกระทําของคุณที่ผ่านมามากนะคะขอให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเถอะค่ะนะคะผลประโยชน์นะเราไม่รู้อะไรหรอกแต่ประชาชนขออยู่อย่างสงบสุขจริงๆค่ะนายกไ่ยภาพกับทิกซีนะคะ ย่สิบ้ายี่สิบห้ายีิบหา่ะวับเื่อนนะคะนายก็มาจะเดินทางไปที่โอ้อะไรเนี่ยใหญ่โตกันาดกันปรนชาชน อะไรตั้งหนามันไข่ชาติคุณอะไรกันต้้งหนาเคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะไข่ชาแค่ถามหน่อยเดียวเมื่อกี้แค่ถามหน่อยเดียวไอคนนั้นอะไม่เป็นไรไม่พูดไม่ให้พูด เป็นไปได้ยังไงอ่ะประชาชนจะพูดอะไรไม่ได้มามามาคุยกันนี่มาบนี่มาคุยกันมาคุยกันไอ้เอกคุยกับไอ้เอกเจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาคุย เงื่อนไขเงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไปหข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไปท่านจเนทาเย็นทาย็นาใจเนาใจเท่านย็นนเืนท่านคจนเรีเยกน้อาใหเก็นท่านานจท่านเยท่านย็ท่านใจเย็นท่านใจทเราท่านยื่นเงื่อนไขเปนทท่านใจเย็นนประโยชน์ประเทศชาติแลทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ย ก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบ,บกโดยที่รัมตีกะผมรักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอ,อนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับแลหกเจ็ดนะข้อที่รัมตีที่ทางกองทัพบ,บกแล้วก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ย อยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามรัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะนี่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 ท่านทําหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพิ่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผมพอแล้วครับไม่คุยด้วยภาษีท่านมาชี้แจง่อนภาษีใช่ไหม ภาษีไปขู่พอกองทัพใช่ไหมครับนี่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 ท่านทําหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผมผมพอแล้วครับไม่คุยด้อ่าลนะน้าข่าวคนนี้ก็เรียกว่าจี้จะเอาคําตอบแต่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ค่อยแม่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือเรื่องเจรจาภาษีกับทรัมป มันก็เลยไม่มีคำตอบถ้าเป็นนายกจริงเนี่ยจะต้องมีคำตอบครับบอกว่าเรื่องภาษีกับเรื่องสู้รบเนี่ยมันโยงกันเพราะมีทรัมป์พยายามจะสร้างสันติภาพซึ่งเราก็เห็นด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องแยกให้ถูกว่าสันติภาพตรงชายแดนต้องเกิดก่อนการเจราจาหยุดยิงนั้นคือเป้าหมายแรกเป้าหมายแรกเสร็จเราก็จะเจราจาเรื่องภาษีแต่เมื่อการหยุดยิง ยังไม่เกิดเพราะมีการละเมิดทางฝ่ายกัมพูชาวันนี้เราก็ต้องจัดการให้มันจบให้ได้แต่ที่สำคัญคือว่าคุณภูมิธรรมลืมไปว่าคุณภูมิธรรมเป็นคนไปเจราจานะเรื่องหยุดยิงกลับมาถึงปับ๊บการหยุดยิงยังไม่เกิดและมีการละเมิดเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่กองทัพบ,บกที่ออกมาบอกยังไม่เห็นเลิกเลยท่านไปเจราจายังไงมันต้องเป็นหน้าที่คุณภูมิธรรมต้องต่อสายไปที่ฮุนมันเน็ตเพราะว่าเมื่อวานนี้เจอกันแล้วนี่ครับ หรือไม่ก็ฟ้องอันวาอิบราฮิมในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลางปิดประตูคุยกันเนี่ยฉะนั้นต้องแจ้งไปที่ประธานอาเซียนว่าเมืวานนี้ท่านเป็นสักีบยานแต่ผมมีหลักฐานว่าทางกัมพูชาไม่ทําตามข้็ตกลงหลังเที่ยงขึนยามมีการยิงกันฉะนั้นขอให้ท่านช่วยแจ้งไปทางหุนมนเน็ตและคุณภูมิธรรมก็ต้องสามารถบอกกับนักข่าวได้นะเช้านี้ ผมต่อสายไปคุณมาเน็ตแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมเราตกลงกันออกข่าวไปทั่วโลกแล้วทหารของท่านยังยิงฉะนั้นขอให้ท่านสั่งยุติได้ไหมผมสั่งกองทัพผมแล้วยุติคุณสั่งกองทัพคุณให้ยุติเราจะได้ให้แม่ทัพไปเจราจากันตามที่ตกลงผมว่าถ้าคุณภูมิทําพูดออกมาชัดเจนอย่างนี้มันก็จบความเป็นผู้นําก็จะชัดเจนแล้วก็ออกแถลงไปเลยครับ แต่ต้องเอาทงนังในนามรัฐบาลในนามของโคศกรัฐบาลไทยไม่ใช่ว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเท่าน,นั้นเองที่ออกข่าวถ้ากองทัพออกข่าวมันก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องกองทัพเขายังรบกันอยู่นะแต่ถ้าฝ่ายการเมืองออกข่าวเนี่ยก็คือเราใช้การทูตนำการทหารแล้วความไม่รู้4ี่รู้แของคนไม่รู้กาละเทศะเนาะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วก็ทั้งสอสอพักเพื่อไทยนั่นแหละก็พูดไว้ไม่มีผิดอะล้วัวล้ววทุกตัวตั้งแต่หัวยันลูกน้องเป็นไงพ่อมันก็ไปอุบลไปศูนย์พักพิงผู้อพยพเป็นยังไงสอสออุบลไปจัดแจ้งให้เขามานั่งร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์มันใช่ไหมเนี่ย แล้วแม่ไอเลียมมึงก็น่าชื่นตาบานนัรับเขาแบบว่าเออให้เขาร้องเพลงให้กูถามหน่อยเหอะในความรู้สึกมึงเนี่ยให้คนอื่นเขามาร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ในขณะที่ทุกคนเขาต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องเนี่ยทิ้งวัวทิ้งควายเนี่ยมาอยู่ศูนย์อพยพเนี่ยมึงคิดได้ยังไงฮะให้เขาร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ให้ อีสอสอพวกนี้ก็จัดแจงแลือเกินฉันแร่ฉัเลียแข้งเลียขาแลือเกินจัดคนมานั่งจัดคนมาร้องแฮปปี้เบิร์เดย์มันใช่ไหมความทุกข์ของชาวบ้านแต่มึงยังจะให้เขามาร้องแฮปปี้เบิร์เดย์วันเกิดมึงอีกเออบ้านช่องเขาพังเสียหายลูกหลานเขาตายกันไปตั้งเท่าไหร่ เบอร์เดมุ่งนี่ช่างมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นแล้วเกินเนาะและอีลูกมึงก็เหมือนกันอีนางอุ้งอิงเนี่ยเมื่อวานไหนก็ไปสุรินไปสุรินแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกกันแล้วนะว่าพยายามว่าเอออย่าถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปพวกสถานที่สําคัญต่างๆบอกว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะกัมพูชาเนี่ยจะจับจุดจับอะไรพวกนี้ได้แล้วมันก็ยิงใส่เรา เธอเธอไปสุรินเธอโพสหมดเลยเธอไปไหนอะไรยังไงนูน่นนี่นั่นเนี่ยมันคือความเป็นไส้สึกไกลๆหรือเปล่ามึงแท็กหมดเลยว่ามึงไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะมึงบอกเขาหมดเลยว่ามึงไปตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยแหละด้วยความห่วงใยนะคะเพราะว่าไอจรวดอะไรของมันเนี่ยอันใหม่เนี่ยบ M อมยี่สิบเอ็ดหรอหรืออะไรเนี่ยนะจําชื่อไม่ได้เหมือนกันที่มันบอกว่ามันยิงเข้ามาได้ร้อยสามสิบกิโลเมตรเนี่ยนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดล็อกเป้าขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะศูนย์อพยพทั้งไหนทั้งแหล่เนี่ยนะที่แบบเป่าประกาศกันแล้วมีคนอพยพเข้าไปอยู่เนี่ยดิฉันก็มีความรู้สึกเป็นห่วเหมือนกันนะคะว่าถ้ามันตั้งเป้าแล้วมันนําไปยิงแล้วมันไปบอมไปตรงนั้นแหละไปโดนอ้ผู้อพยพที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่เนี่ยแหละเขาถึงไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายอะไรลงในโซเชียลเพราะมันจับพิกัดได้ดิฉันเจออะไรนะ ดิฉันเห็นนักเตะต่อกันมีอยู่คนหนึ่งอะนะคะเขาสามารถที่จะแบบว่าไอ้นี่ได้เลยนะน่ะเขาเก่งนะน่ะคนนี้นะจับจุดจับอะไรได้หมดเลยว่าแบบเออวันนั้นฐานกัมพูชาม,ามันถ่ายเหมือนถ่ายคลิปวิดีโอนะแล้วก็แบบเหมือนมา่อออกเมื่อเผยแพร่อะไรประมาณเนี้ยนะเขาสามารถจับพิกัดได้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยจุดนั้นเนี่ยที่ฐานกัมพูชาอยู่นะตอนนั้นเนี่ยมันคือตำบลอะไรจังหวัดอะไรของของประเทศกัมพูชานี่แหละ มันคือความเป็นไส้ศึกไกลๆหรือเปล่าและเนี่ยนะก็เหมือนตอนที่มันไปจังหวัดอะไรที่มันจะซื้อหวยอะเออแล้วที่แบบมีเจ้าหน้าที่เขาเบรกมนะันอะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้ซื้อหวยไม่ได้เออเนี่ยมันบอกว่ามันไม่ได้ทําอะไรมันไม่ได้ทําอะไรให้เสียประโยชน์มันไม่ได้ทําอะไรให้ประเทศเสียประโยชน์แล้วมันก็ไม่ได้อะไร กูไม่เชื่อถ้ามึงไม่ได้อะไรอยมึงไม่ทำหรอกตะกูลมึงอะถ้าไม่ได้อะไรอะมึงไม่ทำแต่ถ้าเสียผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยมึงเริ่มเดือดร้อนตะกูลมึงอะเป็นแบบนี้หรือจะมาขอโอกาสขอโอกาสกัหลับมาเป็นนายุัธมนตรีมาทำเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วตอนที่มึงมีโอกาสทำไมมึงถึงไม่ทำมึงมีโอกาสแต่มึงไม่ทำไง แล้วมึงจะมาขอโอกาสตอนนี้แล้วกูก็ย้อนไปฟังคลิปเสียงที่มึงคุยกับอีฮุนเซนยังไงกูก็ไม่มีทางเชื่อขี้ปากไม่เชื่อโดยเด็ดขาดแล้วกูจะบอกว่ากูก็ไม่ไว้วางใจอีรัฐบาลชุดนี้ด้วยให้ทำงานต่อกูอยากให้อีรัฐบาลชุดนี้ยุบออกไปเลยยุบสภาตัดสิทธิ์สอสอทุกคนห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิต เพราะไม่มีความน่าไว้วางใจในการบริหารงานให้กับประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่อภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีที่มันจะไปคุยกับเขาเนี่ยที่มาเลเนี่ยกูก็ไม่ไว้ใจไม่มีใครน่าไว้ใจเลยสักคนดิฉันว่า รัฐบาลรักษาการขึ้นมาเถอะไม่ไหวแล้วดิฉันคิดว่าประชาชนอย่างเราเรานะดิฉันเองก็คิดอยู่ว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลชุดนี้มันไม่ได้จริงๆมันบริหารงานไม่ได้เลยจริงๆแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยจริงๆทหารทำได้มากกว่าและทหารทำให้เราเชื่อมั่น ว่าความมั่นคงของประเทศเราและปธิปไตยของประเทศเราจะยังคงอยู่แน่นอนแล้วเป็นไงไอเลียมแหมขอให้ทหารอะไรนะสั่งสอนหุนเซนก่อนขอให้ลบเลียมหุนเซนที่อย่างเงี้ยมึงจะไปขอให้ทหารเขามาช่วยมาช่วยกำหลาดอีหุนเซนแต่ ูดอะไรมันก็พูดได้เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่าถ้าหากว่าต่อไปในอนาคตประเทศไทยจะเกิดรัฐประหารโดยทหารดิฉันก็ไม่ติดอะไรนะคะเพราะว่าการบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครที่เป็นคนกลางนะที่เข้ามาช่วยอย่างเช่นทหารไม่มีทางที่จะสงบสุขหรอกคะ่ะ ทุกครั้งทหารไม่ได้ผิดในการที่มาทำรัฐประหารแต่มันผิดเพราะนักการเมืองที่มันเข้ามาบริหารนี่ไงประชาชนเองก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะให้เกิดรัฐประหารอยากให้ทหารเข้ามาแต่ถ้าเขาไม่เข้ามาความสงบมันก็ไม่เกิดขึ้นเราไม่ได้เรียกร้องรัฐประหารแต่ คนที่เรียกร้องรัฐประหารคือนักการเมืองเฮี้ยๆทั้งหลายแหละคะ่ะอันนี้กูแปลกใจจริงๆนะที่จริงไมนะ่สมควรพูดตอนนี้หรอกแต่กูอดไม่ไหวจริงๆแ่ะเออตอนประเทศรัสเซียกับประเทศยูเ,ศยยเครนเขารบกันอนะ่ะพิธาเสนอหน้าโพสต์ทวิตเตอร์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะเออบอกให้ประเทศรัสเซียถอนกองกําลังออกจากประเทศยูยเครนโดยไม่มีเงื่อนไขอืมเสือนะพอที่กับประเทศไทยเขมรมันยิงโรงพยาบาลสองแห่งอะ่ะเออ โจมตีพเลเรือนซึ่งผิดจริงๆผิดที่อนุสัญญาเจนีวาเขาลงไว้น่ะมันผิดจริงๆนะ <c oughs> เด็กเสียชีวิตกูไม่เห็นพวกมึงประนามอะไรเลยอะไรอึดปากมึงอยู่อ่ะกูเห็นึอ้างต่างๆอนุสัญญาอนุสัญญาที่มึงเป็นปากเป็นเสียงให้เด็กต่างด้าวอ่ะตอนที่มึงอยู่ในสาภาเพราะมึงพร้อมมากนะจะให้คนไทยเลี้ยงดูลูกหลานคนต่างด้าวเออ แต่พอลูกหลานคนไทยโดนอ่ะกูไม่เห็นมึงพูดอะไรเลยมึงประนามสิขเขมรน,นะนะั่นอ่ะมึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่าอันนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะที่อยู่ในสภาที่เป็นฝา่ายค้านนั่นมันคนไทยหรือเปล่านะไอ้ชิมหายพูดมั่งนะพอจะทําอะไรหน่อยเยี่ยบงเปิดเว็บไซต์ชี้ชี้เป้าศูนย์ยอพยพวายจริงเลยอะตอนแรกเราไม่รู้เราวรักชาติเบอร์ไหนหรอกแต่พอมันเกิดวันที่มีคนอยากจะมาแย่งอทธิปไตยของเรา อยากจะมา,มาเ,อ,อ,ามเอาภูมาเขืออยากจะมาเอาปราสาทตาเมืองพรมอยากจะมาคว้าปราสาทตาควายมาเข็นฆ่าทาหารของเราเนี่ยเอ้ยวันนี้เป็นวันที่เรารู้ถึงความรักชาติของปริมาณของเบอร์ของความรักชาติของเราว่าคนไทยทุกคนรักชาติมากๆรักชาติยิ่งชีพจงจําความรู้สึกรักชาติของวันนี้เอาไว้นะคะเอาไว้ตลอดชั่วชีวิตและเราลึกไว้เสมอว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงทุกร้อนพระราชาลุยไทยแค่ไหนที่พระสงฆ์นิกรในพระองค์ ต้องประสบเหตุแผ่นดินของพระองค์ขององค์บูราพามหากษัตริย์ที่แลกเอาไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตต้องมาสั่นคลอนเพียงเพราะมีนักการเมืองมาแสวงหาผลประโยชน์อยู่บนแผ่นดินก็เป็นเพื่อนรักกันกับข้าศึกอลิราชศัตรูวันนี้ยังเดินลอยหน้าลอยตาทั้งลูกทั้งพ่ออยู่ในแผ่นดินไทยอย่างหน้าตาเฉยหน้าไม่อายหน้า ทั้งที่สร้างและก่อปัญหาไว้มากมายให้จําความเจ็บแค้นแสนสาหัสวันนี้เอาไว้นะคะคนไทยอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะคะเรื่องของการนําเสนอข่าวสารด้วยนะคะให้ไตรตรองแล้วก็ติดตามแชร์เฉพาะข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากกองทัพไทยเท่านั้นอย่าเพิ่งสร้างความปั่นป่วนความสับสนให้กับข่าวในโซเชียลก่อนที่จะกดแชร์ก็ขอให้ไตรตรองอไว้ก่อนว่าเป็นข้อมูลที่ควรแชร์หรือไม่นะคะ ให้ระลึกถึงเพราะมาหากรุณาที่คุณให้ระลึกถึงความสงบสุขร่มเย็นตั้งแต่รัชกาลก่อนแล้วตอบแทนคุณแผ่นดินวันนี้แหละคะ่ะนาทีนี้แหละคะ่ะอย่าได้เป็นเหยื่อให้กับขมรเพราะว่าขมรไม่ได้รบเก่งผมก็กล่าวหาเลยครับว่านายภูิธรรมรักษาการนายรกรัฐมนตรีประเทศไทยตอนนี้เป็นกบฏแผ่นดินเรียบร้อยแล้วครับทําให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเสียอธิปไตยตอนนี้เนี่ย คนที่ล้ากระอวดที่สุดเนี่ยนะครับก็คือท่้นแม่ทัพภาคสองแล้วก็ทั้งกองทัพเลยครับตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งปราสาทนะครับที่ที่ทหากรกเมยยังยึดอยู่นะพ่อขายฝันอาขายข้าวลูกสาวขายชาติเห็นศัตรูเป็นญาติเห็นลูกของชาติเป็นศัตรูแล้วกูจะอยู่ยังไงมีการขุดประวัตินะผมมู้นำเบชโชชัยอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนสิสต์มาก่อนนะครับเคยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีน เป็นสายเดียวกับทางฝั่งของหุนเซ็นนะครับประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในขณะที่สื่อมวลชนของไทยนั้นก็แสดงความไม่พอใจในกรณีที่ภูมิธรรมนะครับนำเรื่องภาษีที่สหรัฐอเมริกานะครับกำลังจะขึ้นภาษีกับไทย36%ไปเร่งทำการจราจาอย่างกระดันหันในวันเฉลิมพระชนพรรษา ในแกบของพระบาทสมเร็จพระเจ้อยู่หัวจึงส่งผลทาให้เกิดวิวาทะกันนะครับระหว่างรักษาการนายกมตรีและสื่อมวลชนนะครับขณะที่ไทยเองก็ประนามการกระทําของทางเขมรนนะครับไปร้องต่อสหรัฐอเมริกาไปร้องต่อจีนไปร้องต่อมาเลเซียในกรณีที่เขมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อย่างเป็นทางการนะครับนเชื่องงานสังะห์แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นยุกยิงลักสมัครสมชายเศรษฐาและอง,งค์อิงเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะเราเห็นสื่อมวลชนเป็นแบบนี้ทุกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเป็นยกสุดท้ายของรัฐบาลลนะยกสุดท้ายของรัฐบาลนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าน่ากลัวนะ แน่นอนฮะเรารู้อยู่แล้วว่าทนไม่ไหวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับล่าสุดปรากฏว่ามีกลุ่มพิราบขาวไปยื่นยุบเจ็ดพักการเมืองนะครับรวมทั้งพักปฏิบัติพักร่วมรัฐบาลด้วยยุบในกรณีไหนถูกทักษิณชินวัตรทำการครอบงาและจะกระทบเรื่องของความมัน่นคงนะครับนั่นก็คงเห็นชัดอะ่ะรัฐบาลเข้าสู่ปลายยกล้ การเคลื่อนไหวของสื่อมวลชนแบบนี้ก็คงสะท้อนให้เห็นว่าลําบากผมเรียนย้านะคณะกรรมก,การการเลือกตั้งคณะกรรมก,การป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับถ้าเพิกเฉยล่าช้าประเทศก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปจะมีการก่อวิศกรรมการกอ่อการร้ายเกิดสงครามเกิดขึ้นได้เพราะความล่าช้าของสององ,องค์กรนี้นะครับนั่นหมายความว่า การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสจะรัฐประหารไหมมีการจะประกาศกฎในการศึกไหมผมก็เรียนว่าตอนนี้เรามีการประกาศกฎในการศึกแล้วอย่างน้อย7จังหวัดและมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการประกาศกฎในการศึกไปทั่วประเทศนะครับสถานการณ์โดยรวมขณะดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะตอนนี้ในประเทศไทยมีไส้ศึกเราก็คงเห็นแล้ว แล้วก็คงทราบลแล้วเราก็คงทราบเช่นกันว่าสองตระกูลเนี่ยเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคนของเขาที่ประชาชนที่สื่อมวลชนเองก็ไม่ไว้ใจนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเขมรเคยให้ที่พักพิงนะฮะกับภูมิธรรมขณะหลบหนีเนี่ยไปอยู่ที่เขมรมาก,ก่อนทําให้ยิ่งไม่น่าไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจเลยนะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมเรียนย้านะ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ทางออกของมันก็จะมีสองทางคือหนึ่งฮาร์ดพาวเวอร์หรือซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวเวอร์ก็คงจะมีการประกาศกฎในการศึกแล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ซอฟต์พาวเวอร์อาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิยธรรมแต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขับคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอรศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ